ปีใหม่จะเข้ามาถึงแล้ว ปีนี้ที่ผ่านมาใครเคยทุกข์สารพัดนะตอนนี้เลิกแล้วจะเข้าปีใหม่แล้ววาง เอาของขวัญที่แท้จริงมอบให้กับตัวเองบ้างไปยืนหน้ากระจก นะแล้วก็บอกกับตัวเองบอกว่าบอกกับคนในกระจกอะ ปีนี้ฉันจะให้ของขวัญที่แท้จริงกับเธอก็คือให้ความไม่ทุกข์แก่เธอ ให้ความไม่ทุกข์แก่เธอ ถ้ามีกุหลาบสักดอกก็หยิบมาฉันให้แก <laughs> ก็ให้ความไม่ทุกข์แก่ตัวเองแล้วพอไปอยู่กับลูกก็ให้ความไม่ทุกข์แก่ลูกอยู่กับครอบครัวก็ให้ความไม่ทุกข์แก่ครอบครัวไปที่ทำงานก็ให้ความไม่ทุกข์แก่ทุกๆคนที่อยู่รอบข้างเรา อยู่กันให้มีความสุขอยู่กันให้มีความสุขทีนี้การให้ความไม่ทุกข์แก่ลูกเนี่ยให้อย่างไร คนบางคนด้วยความรักลูกมากก็เลยพยายามที่จะสอนเขาอยู่ตลอดเวลา พวกเรา เคยรำคาญคุณพ่อคุณแม่ที่สอนเรามั้งไหม และตอนนี้เราเริ่มสอนลูกคิดว่าลูกมันรำคาญมั้งไหม เด็กเขาจะอบอุ่นก็ต่อเมื่อเขาต้องการแล้วเราให้มันจะเป็นความสมดุลก็คืออบอุ่นแต่ถ้าเขายังไม่ต้องการแล้วเราไปให้เนี่ย มันอบอ้าวนะไม่ใช่อบอุ่น ปุจฉา คิดว่าที่เราให้กับคนรอบข้างตอนนี้เราให้ความอบอุ่นหรืออบอ้าว <laughs> กึ่งๆใช่ไหม อบอุ่นบ้างอบอ้าวบ้าง ลูกยืนอยู่ชายทะเลกำลังรับลมสบายๆตอนเย็นนะคุณแม่ถือร่มไปอ่ะเอาร่มไป เอามาทำไมแม่ เดี๋ยวแดดมันออกแม่พระอาทิตย์จะตกแล้วนะไม่มีแดดเดี๋ยวเผื่อฝนมันตก แม่ดูสิเมฆไม่มีสักก้อนท้องฟ้าใสอยู่อย่างเนี้ยฝนมันจะไปตกที่ไหนกูเอามาให้มึงมึงเอาไปก็แล้วกัน ตกลงร่มคันนั้นเป็นความอบอุ่นหรืออบอ้าว อบอ้าวนะตรงนั้นกลายเป็นภาระไม่ใช่เป็นความสุขละเพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไร double think นิดหนึ่งนะ double think คิดให้รอบคอบนิดหนึ่งเวลาจะทำอะไรดูซิว่าเอ๊ะ ในสิ่งที่เราให้เนี่ยเขาต้องการหรือเปล่า